สนับสนุนโดย ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ ซิมมือถือใหม่
กลับเข้ามาในช่วงที่ 2 ของ 168 ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้ วันนี้เราพูดถึงกีฬา extreme ช่วงแรกพูดถึงเรื่องของ Surfskate สเก็ตบอร์ดไปแล้ว ช่วงนี้มาพูดถึง BMX พวกเขารวมตัวกันเอา BMX คันเจ๋งๆมา และทำกิจกรรมร่วมกัน BMX ก็น่าสนใจนะครับ
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่มารวมตัวกันเพื่อสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมก็ว่าได้ค่ะสำหรับชมรม Variety BMX Thailand ที่พวกเขาเดินทางมารวมตัวกันปั่นจักรยานเพื่อการออกกำลังกาย และยังเป็นการรณรงค์การขับขี่จักรยานเพื่อลดมลภาวะเป็นพิษอีกด้วย ในวันนี้เรายังได้รู้จักกับจักรยาน BMX ในแต่ละประเภท เรียกว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวค่ะ
ก็ ในจำนวนจักรยานที่มาตั้งจอดโชว์อยู่นี้ก็เป็นจักรยาน ก็เรียกโอสคูลแล้วกันนะก็เป็นรถจักรยาน BMX ยุคประมาณสักปี 1982 83 84 นะครับก็เป็นยุคที่รถ BMX ค่อนข้างเฟื่องฟูในประเทศไทยครับ
แนวนี้มันจะเป็นแนวโมโตคอร์สเลยครับเอาไว้ลุยอย่างเดียวเลยครับผมก็โดดเนินลุยฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยในยุคนั้นนะครับผม
ก็จริงๆอยากให้มองเป็นเรื่องของการออกกำลังกายดีกว่า แล้วก็ส่วนที่เหลือก็เป็นเรื่องของความชอบส่วนบุคคลนะฮะ เพราะอะไรเนี่ยมันจริงๆสมัยก่อน BMX ผมว่ามันมีทั้ง ญี่ปุ่น อันนี้เฟรมไทย อันนั้นเป็นเฟรมอเมริกาจะมีทั้งPK Ripper Red Line อย่างเงี้ยครับ
ก็มี BMX นี่แหละที่ส่วนมากจะเป็นเด็กผู้ชายก็จะมาเล่นกันนะครับ และนี้วันหนึ่งที่เราโตกันหมดแล้ว แต่ว่าเรากลับไปหวนคิดถึงจักรยาน BMX อันเนี้ยมันก็กลับมาเติมเต็มความสุขเรานะครับ นอกจากจะเป็นของสะสมแล้ว เราก็ยังใช้มันออกกำลังกายได้ด้วยนะครับ มันก็ยังแข็งแรงใช้งานได้ดี
ทุกคนที่กลับมาเล่นตรงนี้ก็คือด้วยความ รักในกีฬารักใน BMX ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อสุขภาพทุกคนครับ
ทำไมถึงเลือกปั่นฟรีสไตล์
ตอนนั้นถ้าเด็กสมัยก่อนถ้าไม่ขี่ ถือว่าไม่ได้อยู่ในเด็กอยู่ในยุคนั้นครับ
ความสนุกไม่เหมือนกับจักรยานทั่วๆไปคือ แล้วก็ใช่มันออกลีลายกล้อบ้างยกล้อต้องพื้นฐานคือต้องยกล้อเลย ทุกคนต้องเป็นยกล้อหน้ายกล้อหลังกระโดด
เล่นท่าแอคสาวอะไร
ใช่อะไรเงี้ยเล่นท่าแอคสาว
จักรยานนี้เป็นประเภท flatland ครับ เป็น flatland freestyle ครับ คือประยุกต์มาจากฟรีสไตล์แล้วก็แตกตัวออกมาครับผมจุดเด่นของมันเป็นเล่นลีลาผาดโผนแล้วก็มันจะ slope เรียวแล้วก็น้ำหนักเบาครับผม
จริงๆ มันจะมี flatland กับ street ซึ่งต่างกันอยู่นิดนึง flatland ตามชื่อจะบอกว่าเล่นบนพื้นราบ แต่ street เราจะเล่นกับ สิ่งกีดขวางอุปสรรคอะไรที่มันอยู่ ข้างหน้า
เป็นอีกหนึ่งประเภทนะครับเป็น street นะครับประเภท street ก็คือเล่นตามท้องถนนทั่วไปนะครับ อันนี้ก็จะ เน้นสไตล์กระโดดเล่นท่าก็จะเป็นการใช้ทักษะ skill ของคนปั่นครับผม
ที่มารวมกลุ่มกันก็คือจะมีพี่ๆทุกๆคนในกลุ่มนะครับ ก็จะนัดรวมตัวกันครับว่าทุกประเภททุกอย่างทุกอะไรคือที่เป็น2ล้อหรือ3ล้อ4ล้อเราก็จะมารวมตัวกันทั้งหมด ก็มาเล่นกันเพื่อเป็นกีฬาออกกำลังกาย แล้วก็ผาดโผนด้วยอะไรด้วยก็แซมๆกันไปหลายๆหลายๆที่ครับผม
เข้ากลุ่มไม่ยากนะจริงๆรถอะไรก็ได้ก็มาปั่นได้นะครับ แต่ว่า ถ้าชอบ BMX จริงค่อยมาศึกษาค่อยมาหาซื้อค่อยมาอะไรอย่างเงี้ย
ที่เรามองว่า BMX มันมีความหลังกับเราตั้งแต่วัยเด็กครับ แล้วก็แต่ละคนก็มีความชอบที่แตกต่างกันไป แต่การที่เราออกมาปั่นเนี่ยรถบางคันก็ มีหลากหลายรูปแบบนะครับ แต่สุดท้ายสุดแล้วที่เรามาปั่นกันเพราะว่าเรามีความสุขกับการปั่นนะครับผม
กีฬาเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี ถ้าเราทำทุกๆวันร่างกายเราแข็งแรงแน่นอน แต่แน่นอนทุกกีฬาเราต้องไม่ประมาทต้องระมัดระวังอุบัติเหตุด้วย วันนี้เราจะมารู้จักจักรยาน ไม่ได้เป็น EBMX เป็นจักรยานธรรมดานี่แหละ ขี่ทุกวัน มีดารานักแสดงหลายคนในวงการชอบจักรยาน ขี่จักรยาน มาขี่จักรยานกันครับ
ในปัจจุบันผู้คนให้ความสนใจในการออกกำลังกายและรักษาสุขภาพกันมากขึ้น ซึ่งการออกกำลังกายนั้นมีหลากหลายประเภทมากมาย โดยอีกหนึ่งกีฬาที่ได้รับความนิยมเช่นเดียวกันนั่นก็คือ ปั่นจักรยานนั่นเอง เพราะการปั่นจักรยานมีประโยชน์มากมาย ซึ่งการปั่นจักรยานช่วยให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เพิ่มอัตราการเผาผลาญไขมันส่วนเกินในร่างกายทำให้ร่างกายสามารถนำไขมันมาเป็นพลังงานได้ดีขึ้น นอกจากนั้นยังช่วยให้การนอนหลับลึก และลดปัญหาการนอนไม่หลับได้อีกด้วย เพราะการออกกำลังกายในยามเช้า จะช่วยให้ร่างกายได้รับแสงแดดตามเวลาที่เหมาะสมทำให้ร่างกายหลับได้ง่ายขึ้นในตอนกลางคืนนั่นเองค่ะ นอกจากด้านสุขภาพร่างกายแล้ว การปั่นจักรยานยังช่วยในด้านสุขภาพจิตอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นลดอาการเหนื่อยล้าและความเครียด เสริมสร้างสมาธิและเพิ่มประสิทธิภาพสมอง และยังช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบการไหลเวียนของเลือด รวมถึงระบบการหายใจ นอกจากนั้นยังช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคความดัน โรคอ้วน รวมถึงลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งบางประเภท นอกจากนั้นการปั่นจักรยานยังช่วยทำให้อวัยวะต่างๆในร่างกายแข็งแรงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหัวใจ ปอด ระบบหมุนเวียนของโลหิต กล้ามเนื้อ เอ็น เอ็นข้อต่อ กระดูก ผิวหนัง และสำหรับใครที่มีปัญหาด้านการขับถ่าย การปั่นจักรยานยังสามารถช่วยให้ขับถ่ายง่ายขึ้น ช่วยกระตุ้นให้อาหารไหลผ่านลำไส้ได้เร็ว และช่วยลดการดูดซับน้ำในลำไส้ได้ดี และหากเราปั่นจักรยานในที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์ ยังสามารถช่วยให้ร่างกายได้รับออกซิเจนมากขึ้น และช่วยกระตุ้นการสร้างสารคอลลาเจนในร่างกาย ช่วยทำให้หน้าตาสดใสอ่อนกว่าวัยได้อีกด้วยค่ะ ปิดท้ายด้วยการพูดคุยกับผู้ที่หันมาออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยาน อย่างแบงค์ วรากร ที่วันนี้เรามีโอกาสได้พูดคุยกับเขา เพื่อเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจสำหรับคนที่อยากลุกขึ้นมาออกกำลังกาย เพื่อมีสุขภาพที่ดีนั่นเองค่ะ
จุดเริ่มต้นของการออกกำลังกายของผมนะครับต้องย้อนกลับไปเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะครับน้ำหนักตัวนะครับของผมเยอะมากเลยนะครับแล้วก็รู้สึกตัวเองว่าเดินเหินไปไหนจะทำให้ตัวเองเมื่อยง่ายและเหนื่อยง่ายนะครับก็เลยคิดหาวิธีเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับก็เลยหันมาออกกำลังกายครับ ก็เลยไปปรึกษาพี่ๆในกลุ่มนะครับพี่ๆในกลุ่มเขาก็เลยแนะนำจักรยานมานะครับ 2-3 เดือนแรกคุมอาหารแล้วก็มาปั่นจักรยานช่วงเช้าเย็นนะครับปั่นได้มา2 เดือนทำน้ำหนักลดลงไปประมาณ 7-8 โลครับ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะปั่นจักรยานนะครับก็แนะนำนะครับผมว่าจักรยานทุกประเภททุกยี่ห้อทุกไซส์ราคานะครับสามารถปั่นได้หมดเลยมันอยู่ที่ใจของเราเท่านั้นเองครับว่าเราจะเริ่มปั่นตอนไหน เชิญชวนนะครับให้มาปั่นจักรยานด้วยกันนะครับและผู้ที่อยากออกกำลังกายนะครับไม่ว่าจะเป็นจักรยานหรือเป็นกีฬาทุกประเภทนะครับสามารถออกกำลังกายได้หมดเลยนะครับอยากจะเชิญชวนทุกท่านมาออกกำลังกายด้วยกันนะครับ
ทำอย่างที่คุณผู้ชมชอบครับ กีฬาอะไรที่ชอบเล่นกีฬาทุกวันทำให้สม่ำเสมอร่างกายแข็งแรงแน่นอน ช่วงหน้าอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เรามี Star Network โลกบันเทิงที่อยู่ในโลกออนไลน์ คืนนี้น่าสนใจซะด้วยสักครู่หลังโฆษณาครับ